พี่น้องยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งได้ถ้าทำทีไรเนี่ยหลักแสนเข้ากระเป๋าทุกที ก็เลยทำทำทำก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่เงินเราหรอกแต่มันนะ มันถ้าเป็นของเรามันเป็นเงินหมุนเวียนเท่านั้นอะเงินใช้ในการดำรงชีวิตไม่มีใครเป็นเจ้าของคือคิดอย่างนี้สรุปแล้วนะสิ้นลมหายใจก็ ทุกคนก็ใครๆก็ไปไม่ได้คิดอย่างสี่ ก็ไปเหมือนกันมาแบบไหนก็ไปแบบนั้นก็เลยคิดไม่ได้เครียดเพราะว่ามันไม่ใช่ของเราถึงอยู่กับเรามันก็ไม่ใช่ของเราคิดอย่างนี้ไหมอาจารย์คิดแบบนี้ นะครับพอมาทำบุญแล้ว มันสวนกระแส ฟิกเลยนะ ทำทีไรแล้วมัน มีแต่หลักแสนขึ้นหลักแสนขึ้นเนี่ยจากแสนเป็นล้านเลขที่ถูกลอตเตอรี่เหลือรางวัลที่หนึ่งยังไม่ถูกนะถูกหมดเนี่ยพี่น้องรางวัลที่หนึ่งผิดตัวหน้า นะผิดตัวหน้าตัวเดียวหลักแสน ช่วงมันสาแตก3ตัวแล้วรางวัลก็ยังไม่ได้ตรวจเพราะว่าดีใจกับ3ตัวก็เลยมาตรวจตัวที่4เอ้าถูกตัวที่5ถูกไม่กล้าดูเลขชุด5ใบ30 ล้านเขามาเบิ้งให้
12:49
นะถูกว่าหมดเนี่ยพี่น้องเนี่ยก็คือผลบุญนะ
เกมผู้ใช้ของระบบ
อาจารย์ได้เร่งทำบุญสร้างห้องน้ำ
AISITRUES
เนี่ยสร้างห้องน้ำให้วัดมีชื่อติด สร้าง พระอุโบสถหลอดไฟ นะอาจารย์ไปสร้างใครติดตามย้อนหลัง
การปิดหน้าจอ
นะแถววัดใหม่40,000แถวอำเภอดำเนินสะดวกช่วงนั้นไปทำโรงทานให้เด็กอะไรต่างๆน่าจะเห็นบ่อยอยู่นะถูก และก็2 ปีรับใหญ่สุดท้ายน่าจะมาสร้างท้าวเวสสุวรรณอยู่อำเภอโนนนารายณ์เนี่ย นะครับโนนนารายณ์หน้าเทพหน้ายักษ์ นั่นแหละนะชีวิตมันพลิกผัน นะครับ ยิ่ง สร้างยิ่งได้อันนี้คือว่าให้ฟังนะเป็นกุศลจะเป็นต้องไปคิดไปเครียดเพราะว่าเงินไม่ใช่ของเราหรอก มันเป็นของทุกคนแหละนะครับอยู่ที่ผลบุญของแต่ละบุคคลนะ เมื่อกี้ให้ น้อยลาวไปแล้วเนาะต่อไปเอา รัฐบาลเนาะ ทุกคนพิมพ์ตัวเด่นรัฐบาลลองเอาไปพิจารณาเด้อ ยังมีวันเดี๋ยวไม่แน่ใจวันศุกร์หรือวันจันทร์อาจารย์จะปล่อยตัวเต็มแต่ อาจารย์ให้หางเดียว แต่อยู่ในชุดนี่แหละ ตัวเด่น นะเดี๋ยววันนี้เพราะว่าอาจารย์เขียนว่าสู้หวยสัญจรเนาะ สู้หวยสัญจรครั้งก่อนมันเข้าตัวเด่นตัวอาจารย์ให้ตัวเดียวถ้าไปย้อนดูน่าจะเป็น8อะไรที่อาจารย์ให้ ก่อน8อะไรนะ87หรือ8อะไรที่สัญจรที่มันจังหวัดอะไรช่วงนี้ ลองไปย้อนดู นะเพราะนั้นหวยสัญจร มันจะ ยากกว่าหวยปกตินะครับ ตัวเด่นนะครับ ของหวย สัญจร ของมิถุนายนนะครับ อาจารย์ขอเอาสองตัวนี้ด้วยพี่น้องถ้าจะทำไฟฟ้าแต่ อาจารย์จะฟันตัวเดียวอยู่ ในชุดนี้แหละ อันนี้คือตัว เด่นตัววิ่งเด้อ นะครับ เพิ่งหลุดไปงวดเมื่อกี้นะครับสถิติมันก็เดินดี นะครับสถิติมันก็เดินดีเอาลองใหม่ นะครับมันก็เป็น ธรรมชาติเนาะเลขก็มีเข้ามีหลุดนะ ลองเอาไปหาซื้อ ลอตเตอรี่เบิ่ง ก็ถ้าของชัยนาทนะเดี๋ยวจะบอกเลย ให้เป็นตัวเดียวไปเป็นไก่ๆนะ ในสองตัวนี้นะ มันจะค่าอาจารย์ ตามที่ศึกษาถ้าเป็นของชัยนาทมันน่าจะเป็นตัวเด่นตัวแรก อยู่น่าจะอัน นะของชัยนาทลองดูอายุของผู้ว่าเด้อ <laughs> มันน่าจะเข้าข่ายกับตัวเด่นตัวแรกอยู่เป็นตัวไหนกับเป็นคนเรา และที่สำคัญมันตัวเด่นสองตัวนี้มันเข้ากับทะเบียนรถของอาจารย์นะครับ มันเข้ามาเงี้ยวๆแต่เดือน ธันวาเพิ่งจะไม่มางวดเมื่อกี้มันยังมี9เนาะมันเป็น90อาจารย์ก็เลยคิดอยู่สองอย่างอยู่ว่า สิ่งที่มันจะไหล ไม่ว่าหลักหน่วยหลักสิบของงวดเมื่อกี้เนาะ มันจะไหลอย่างละตัวบนตัวหนึ่งของล่างตัวหนึ่งเนี่ย เนาะ <laughs> แล้วลองเอาไปพิจารณาว่าสามีกับที่พ่อ มองออกอยู่ นะประมาณนั้นแหละนะครับบารมีของพระแม่อุมาเขา นั่นที่พิมพ์มาก็ตรงใจเลยอาจารย์เด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งลอตเตอรี่ซะว่า <laughs> เมื่อกี้แม่ ให้เบิ่งรถเนาะ อาจารย์ไป รัตนะ เขาเรียน เอาลอตเตอรี่มาให้ก็เลยเห็นว่าทะเบียนรถตัวเอง ที่แน่ๆก็ซื้อทะเบียนรถตัวเองแหละพี่น้องเอ้ย และตัวที่ไม่ใช่ทะเบียนรถที่อาจารย์หาเนี่ยมันคือตัวนี้ มันไม่มีไหม เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนแต่ว่าตัวนี้คิดว่าจะอัน มันเข้ากับเลขสัญจร อันนี้ทะเบียนรถเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งกับตัวนี้ก่อนที่ว่าเป็น9เนี่ยเป็นทะเบียนรถ อันนี้คิดว่าจะอั้น อันนี้คือของสัญจรได้ดิ อันนี้คือของสัญจร แค่นี้แหละ นึกว่าซื้อไว้เยอะเขาไปใส่น้อยนี่ นึกว่าซื้ออย่างละ10 ใบประมาณนี้ประมาณนี้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้ออันแน่นอนเพราะมันตรงอายุของผู้ว่า หาบ่ได้เด้ นะครับหาบ่ได้หาบ่ได้ ถ้าเป็นเลขสัญจรเนี่ยแต่ก่อนเขา จะเรียกว่าเจ้าพ่อหวยสัญจรนะที่เป็นชื่อโก้ปณวิทย์ก็ชื่ออาจารย์นั่นแหละ นะพูดถึง10 กว่าปีย้อนหลัง นะ ประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยวสิไม่แก้ไขโทรศัพท์เพราะมันเข้าหมวดหมู่คนพิการเนาะพี่น้องเดี๋ยวส่วนของนะใครจะสั่งก็เข้าไปในไลน์เดี๋ยวรอดูไลฟ์สดของอาจารย์ในเพจของมันเด้อนะหรือเพราะนั้นก็ทักไลน์ตัวนี้ไปนะ สั่งไป จะทยอยส่งไปตามนั้น อาจารย์จักสิโฟกัสน้ำหยังทั้งเรื่องบ้านแม่แลนบ้าน เรื่องซื้อของเพราะว่า เราจ้างแต่ช่างแต่อุปกรณ์ เขาเป็นผู้ซื้อเองนะ ซื้อเองอยากได้แบบไหนเราออกแบบให้เขาทำอย่างเงี้ย นะครับวิ่งซื้อนะครับเอาประมาณนี้มันเป็นเพิ่นมาส่งของหรือเปล่าเอาประมาณนี้นะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันโชคดีสวัสดีครับ สงสัยมาส่งของอีกแล้วบ้างนะ